คุณสนธยาคุณปลื้มครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญสารทเดือนสิบเพื่อให้ชาวใต้ในจังหวัดชลบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงได้ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษ ที่วัดจุกกระเชอตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนายสนธยาคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญสารทเดือนสิบชมรมชาวใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีมีนายเดชาจันเล็กนายชูกฤษแตงอ่อนนายเอกสิทธิ์อ่ำอ้อนนายจตุพรบุญชอบสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเขตอำเภอศรีราชามาร่วมในพิธีครั้งนี้ครับ ร้อยตำรวจตรีจุตินัท ธรรมสมเพชรประธานจัดงานครับ ก็ได้บอกว่าการจัดงานครั้งนี้นะครับเพื่อสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้ให้พี่น้องชาวใต้ในจังหวัดชลบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงได้ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณรวมทั้งเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมพื้นบ้านด้านอาหารและศิลปะการแสดงให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ภายในงานครับก็มีกิจกรรมที่หลากหลายครับอย่างเช่นพิธีทำบุญตักบาตรการแห่หมับ การชิงเปรตพิธีกรรมสำคัญตามประเพณีบุญสารทเดือนสิบพร้อมทั้งการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดทุนรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทโดยแบ่งมอบให้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกโรงเรียนบริษัทไทย กสิกรสงเคราะห์โรงเรียนบ้านพันเสด็จในโรงเรียนวัดเขาฉลากโรงเรียนบ้านห้วยกรุและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดจุกกระเชอ นอกจากนี้ยังมีการแสดงมโนราโดยเยาวชนมีการประกวดและแข่งขันพื้นบ้าน เช่นการปีนเสาน้ำมันชิงธงครับมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าและอาหารพื้นเมือง รวมทั้งการชิมอาหารปักใต้หลากหลายเมนูครับแน่นอนที่สุดครับต้องมีแกงเหลืองมีแกงไตปลาคั่วกลิ้งข้าวยำขนมลาและผลไม้จากภาคใต้ครับท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความสุขความศรัทธาในวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวใต้